ถือว่าเราได้เป็นกัลยาณมิตรทางธรรมธรรมะมันเป็นความเชื่อนะครับธรรมะ ศรัทธาความเชื่อต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อืม นะครับก็แตกต่างกันออกไปนะครับความพอใจของเราแต่ละท่านแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปไม่งั้นศาสนามันก็ไม่มีนิกายนั้นนิกายนี้หรอกเนาะใช่ไหมเออเราก็ไม่มีศาสนาแบบนั้นศาสนาแบบนี้ความเชื่อนะครับมันก็อยู่ที่เราไปยืนณจุดไหนแล้วเราจะมองฝั่งไหน นะครับและเราก็ สามารถเอาหลักธรรมต่างๆเนี่ยมา เขาเรียกอะไร โยนิโสมนสิการมาพิจารณานะหลักธรรมนั้นด้วยความเข้าใจของตัวเองนั่นแหละแล้วทีนี้เราก็ไปประพฤติปฏิบัติตนตามธรรมในฐานะเราเป็นฆราวาสเนี่ยนะครับว่า เราดีขึ้นไหม อ่าโลภโกรธหลงของเรามันยังมีมากอยู่ไหมกิเลสตัณหาของเราเนี่ย นะครับต่างๆเนี่ยนะครับมันยังมีมากมายอยู่หรือไม่หรือมันหายไปแล้วอะไรยังอยู่อะไรหายไปก็ตรวจสอบกันด้วยตัวเองนั่นแหละนะครับมัน มันไม่ได้ต้องมา จับผิดด่าทออะไรกันเนาะเราเราเชื่อกันคนละอย่างเราเชื่อคนละแนวนะนะครับอ่าเรา อยู่ในคนมุมมองแตกต่างกันเมื่อเราอยู่มุมมองที่แตกต่าง นะครับอยู่ที่มุมมองที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย นะ เราก็ต้องเคารพนะครับ มุมมองของเขาเคารพ ความคิดเห็นของเขา นะครับ เขาอยากฟังหรือไม่อยากฟังก็อย่าไปยัดเยียดอย่าไปบังคับกันเข้าใจไหม เราต้อง ถ้าเราอยากเปิดใจเหมือนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยนะมันก็จะมีช่วงที่ทำงานกันแล้วก็บางทีมันไม่ลงรอยกัน นะครับมันก็จะมีช่วงเวลาของการเปิดใจ นะเปิดใจ การเปิดใจเนี่ย มันจะต้องมีกฎเหล็กสำคัญก็คือว่า ทุกคนต้องยอมรับที่จะฟังกันและกันได้นะครับถ้าเรา ไม่สามารถเคารพกฎในข้อรับฟังกันได้ จะนำไปสู่การทะเลาะกันทันทีเห็นไหมครับเนี่ยผมระวังเรื่องนี้มากเลย ฉะนั้นแล้วความเชื่อเลยจะบอกว่าห้องนี้นะครับห้องพุทธวจนะห้องเจริญสติเนี่ยเราศึกษานะครับในหลักการที่เรานับถือครูบาอาจารย์ในทางนี้อย่างเช่นพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับแล้วก็ศึกษาแนวนี้ทางนี้นะครับอ่ะเราเชื่อแบบนี้ นะครับเราเชื่อแบบนี้แค่นั้น เราไม่ได้เบียดขับความเชื่ออื่นนะว่าใครจะศึกษาแบบไหนหรือจะศึกษาเพิ่มเติมอย่างไรอันนั้นเป็นความพอใจของแต่ละท่านแต่ละคนไปแต่เราพอใจในแบบนี้ เราก็ ผมเองก็ไม่ได้ทำ ช่องธรรมะเพื่อจะไปกดข่มคับคัดง้างกับใครนะครับผมจะมีพื้นที่ เฉพาะกลุ่มคนที่เราศึกษาด้วยกันเห็นด้วยกันนะครับถ้าไม่เห็นด้วยกันก็อ่ะวางไว้นะครับไม่ไม่ผมไม่ค่อยไม่ชอบถกเถียงอะไรวุ่นวายนักนะครับอืม นะครับ ไม่ได้วุ่นวายกับผู้คนนะครับถ้าเรารู้สึกว่า ผมจะมองเรื่องประโยชน์ว่าผมไปศึกษาเรื่องนี้ผมได้ประโยชน์อะไรถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ยังมีกลุ่มคนศึกษาอยู่อ่ะอันนั้นเป็นเขาอาจจะได้ประโยชน์ในมุมของเขาแต่เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าโอเคแค่นี้เราพอแล้วในฐานะเป็นฆราวาสที่พระองค์อุปมาเหมือนเราจะข้ามไปอีกป่าฟากหนึ่งของป่า เราก็ไม่จำเป็นต้องเผาทั้งป่าหรือไถทั้งป่าออกนะครับเราก็หามรรควิธีหาแนวทางที่จะพ้นจากทุกข์ของเราเนี่ยทุกข์แบบฆราวาสของเราเนี่ยออกไปตามทางของเรานะครับโดยที่ไม่ได้เบียดขับเดือดร้อนผู้ใด อ่าหลักการจึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะผมถกเถียงมาทั้งชีวิตแล้วทุกท่านทุกคน นะเรียนป.ตรีเรียนป.โทก็อยู่ในสถานะของการถกเถียงเพราะว่าต้องเป็นนักวิชาการต้องเคยเป็นนักวิชาการเคยไปนำเสนอผลงงผลงานนั่นนี่โอ้โหเถียงเขาเป็นเอ็นกันนะครับยกทฤษฎีนั้นยกทฤษฎีนี้ฉันเข้าใจมากกว่าฉันเข้าใจดีกว่าตีความแบบนั้นตีความแบบนี้นะครับเบื่อหน่ายแล้ว นะครับอ่าเบื่อหน่ายที่จะ ถกเถียงเอาชนะชนะกันใครอยากชนะชนะไปเลยนะครับผมแค่จัดการ ความอยากของตัวเองอ่าความสุขทุกข์อ่าสุขทุกข์ของตัวเองเนี่ยได้ดีขึ้นเนี่ยผมก็พอใจแล้วนะครับ อ่า โต้วาทีเลย ไม่โต้วาทีเลยครับ อัดอยู่ในห้องเถียงกันนะ <laughs> เคยเคยเถียงคำว่าเคยทะเลาะเอ่อไม่ใช่ถกนะไม่ใช่ทะเลาะนะเคยเถียงกันแค่คำคำว่าความดี <laughs> นะ เอาตั้งคำว่าความดีนะ ดีแบบไหนดีแบบผมกับดีแบบคุณโอ้โหทั้งคืนนะครับอ่า ดีแบบดีดีคนนั้นอาจจะไม่ดีกับเราก็ได้นะ เราดีแบบนี้แบบแบบนี้แบบเราที่ว่าเราดีเนี่ยมันอาจจะไม่ดีกับแบบคนนั้นก็ได้นะเห็นไหม เออแค่ความดีแค่นี้เถียงกันได้ทั้งคืนน่ะนะครับไม่ต้องพูดธรรมะเลยนะสงวนไว้สักเรื่อง <laughs> นะครับอ่าสงวนไว้สักเรื่องเถอะเราอยู่กันด้วยความเป็นฉันมิตรเป็นกัลยาณมิตรกันดีกว่านะครับเราก็มองต่างมุมมองต่างมุมมองต่างแนวทางก็อยู่ที่ว่า เราเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวัดกันที่ว่าเราดีขึ้นไหม เออ เราดีขึ้นไหมจากเดิมนะครับ อืม นะครับ อ่าเราก็พิจารณาตรงนี้ว่าเราดีขึ้นไหมเราศึกษาประโยชน์ของการศึกษาที่เราเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้เราศึกษาไปเพื่ออะไร เออเราศึกษาเพื่ออะไรผมเน้นย้ำอยู่แล้วว่า ห้องเจริญสติศึกษาเพื่อไปจัดการชีวิตตัวเอง นะไปจัดการที่จะอยู่กับ กับผู้อื่นน่ะ ได้ดีมากขึ้นจะอยู่กับโลกนี้ นะด้วยความผาสุกมากขึ้นแค่นั้นแหละ ก็เหมือนเราอ่านหนังสือเนี่ย นะทำไมเรามาเน้นอ่านพระสูตรกันฟังพระสูตรกันเพราะว่า เราอยาก เหมือนเราเรียนหนังสือใช่ไหมอ่าผมเรียนภาษาไทยเนี่ยป.ตรี ป.โทนะ เราก็จะอ่านหนังสือเนี่ยหยิบจับใจความสำคัญประเด็นสำคัญแง่มุมต่างๆในหนังสือในเนื้อหาหนังสือนั้นหยิบจับมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ขณะเดียวกันก็อะไรครับก็มา ปรับปรุงแก้ไขตัวเองว่าตัวเองมีจุดด้อยข้อด้อยข้อดีอย่างไรนะครับเช่นเดียวกันธรรมะ จุดประสงค์นะการเรียนรู้ตั้งแต่แรกของผมคือจัดการทุกข์ตัวเอง จัดการความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองเพราะผมมาจากความทุกข์ ต้องขอบคุณต้องขอบคุณความทุกข์ ความทุกข์อันแสนสาหัสในชีวิตทั้งกิจการงานธุรกิจทุกอย่าง นะชีวิต ครอบครัวนะครับก็เพราะเราทุกข์ตรงนี้เราไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร นะครับอืมเราเราก็เลย พอได้ฟังธรรมะพระเจ้าพอได้มาอ่านพระสูตรพอได้มาฟังครูบาอาจารย์อธิบายเรื่องการวางอารมณ์ละอารมณ์ต่างๆการฝึกสมาธิพอฝึกปฏิบัติตามสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้ขยายความจากพระสูตรให้ฟังแล้วส่วนตัวเองก็เป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วแล้วก็เข้าไปอ่านแล้วก็ศึกษา นะก็ฝึกมาตามที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เนี่ยนะครับ ในการวางอารมณ์ในการละอารมณ์ต่างๆในการละนันทิที่เราฝึกกันอยู่เนี่ยนะครับมันก็ได้เห็นประโยชน์และมันก็เกิดประโยชน์ขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าใคร อยู่กับผมตั้งแต่แรกๆนะเห็นสภาพกายของเรา มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะนะครับอ่าแต่ก่อนนี่โอ้โห อ้วนฉุกลมนะครับหน้า อ่าดำคล้ำเครียดนะครับ อ่าจากการคิดมากจากเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจเรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินทุกวันนี้อยู่สบายนะครับก็เลย นี่แหละแนวทางประโยชน์ตรงนี้ เราจะทำอะไรก็ตามแต่ จุดประสงค์เราคืออะไรเจตนาเราคืออะไร นะมันจะเป็นตัวตอบ อ่า ตัวตอบตอบตัวเองนั่นแหละว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไร นะครับถ้าแค่ถ้าเพื่อแค่มีตัวตนถ้าเพื่อแค่จะไปเอาชนะคะคานคนอื่น หรือเพื่อแค่จะให้คนอื่นนั้นคิดแบบเรา มันไม่มีประโยชน์แบบนี้ มันไม่มีใครมาคิดแบบเราทุกคนหรอก มันไม่มีใครมาเชื่อแบบเราทุกคนหรอกเหมือนผมอยู่ตรงนี้แหละผมก็ทำมาตลอดเจ็ดเดือนเนี่ยบางคนก็มาด่าผมบ้างหยาบคายบ้างมึงกูบ้างนะครับดูถูกดูหมิ่นบ้างแลบลิ้นปิ้นตาใส่บ้างนะครับ ก็บางทีก็ตอบโต้บ้างไม่ตอบโต้บ้างปล่อยไปตามธรรมชาติไปเห็นไหม เราก็ไม่ไม่สามารถบังคับใครได้ส่วนคนที่เขาเห็นแบบเดียวกันเขามีธาตุเดียวกันกับเรา นะครับเขารู้สึกว่าเออ ไอ้นี้ถูกธาตุหน้าตาน้ำเสียงโอเคฟังกันได้เออรู้สึกว่า เออน่าฟังนะครับอืมฟังแล้วเข้าใจก็คบกันโดยธาตุก็ดูกันต่อไปก็พิจารณากันต่อไป ส่วนใครเข้ามาแล้วรู้สึกไอ้หน้าไอ้นี่มันหน้ากวนส้นเท้านะครับ อ่าเสียงมันไม่ได้เรื่องนะฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอคติมาแล้วก็ไปตามทางของแต่ละท่านแต่ละคนแค่นั้นเองครับชีวิตก็ง่ายแล้ว ชีวิตก็เป็นสุขแล้วนะครับ เห็นไหมไม่เห็นยุ่งยากเลยผมก็ใช้วิธีนี้แหละ เราเลื่อนไปเนี่ยเราเจอไลฟ์สดเราเจอนักสอนธรรมะเราเจอคนนั้นคนนี้ อืม เยอะแยะมากมายแต่ละผมก็ไม่เคยไปกวนไปก่อใครผมก็ เอออะไรเป็นประโยชน์ผมก็เก็บมาใช้อะไรที่เขาพูดไปเถียงกันไร้สาระผมก็ปล่อยไปนะครับเราก็มาอยู่ในพื้นที่ของเราไหมผมก็ไม่ได้เป็นมีมิตรมีมีศัตรูกับใครสบายชีวิตนะครับแค่นี้เองนะ แต่เราชอบไปยุ่งยากวุ่นวายกับคนอื่นว่าคนอื่นต้องคิดแบบเราปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับคุณจะไปนั่งฟังคนร้อยคนเนี่ยแล้วให้คนร้อยคนเนี่ยมาคิดเหมือนเราเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเมื่อเราคิดไม่ตรงกันมันจะมีกำแพงกั้นไว้แล้วเมื่อเราคิดไม่ตรงกัน อ่าเมื่อเราคิดไม่ตรงกันต่างคนต่างมีความเชื่อที่ไม่ตรงกันอ่ะวางมันไว้ซะ นะครับเพราะ เถียงกันในมุมที่เชื่อคนละแนวเหมือนคุณเชื่อเรื่องอะไรครับมีเทพมาบันดาลกับคนหนึ่งบอกว่าทุกอย่างเกิดแต่เหตุปัจจัยเกิดจากความไม่รู้อย่างเงี้ย คนหนึ่งเชื่อว่าคนหนึ่งบันดาลคนหนึ่งเชื่อว่ามันเกิดจาก ตามธรรมชาติเกิดความไม่รู้อ่าคุณมาเถียงกัน นะครับ มันก็ไปกันไม่ได้มันมันสวนทางกัน มันไม่มีทางยอมรับกันได้หรอก นะคนหนึ่งเรียนเรื่องหมามาคนนึงคนหนึ่งเรียนเรื่องไก่มานะครับคนหนึ่งพูดองค์ความรู้เรื่องหมาคนหนึ่งพูดความรู้เรื่องไก่ คิดว่ามันจะรู้เรื่องกันไหม อ่า คิดว่ามันจะไปกันได้ไหมคนนี้สับเรื่องไก่เต็มเลยคนนี้ก็สับเรื่องหมาเต็มเลย คุณก็มีศัพท์เฉพาะในแบบของเรื่องหมา ไก่ก็มีศัพท์เฉพาะในเรื่องไก่แล้วมันจะไปกันได้ไหม อ่านั่นแหละมันก็ไปกันไม่ได้นะครับฉะนั้นก็อยู่ใครอยู่เราสบายที่สุดอย่าไปพยายามบังคับ นะครับอย่าไปพยายามคิดว่าทำไมแกต้องคิดแบบนั้นทำไมแกคิดผิดทำไมต้องไม่คิดต้องคิดแบบนี้ได้เห็นถูก เนี่ยคิดแบบเรานี่เข้าใจถูกเห็นไหมมันจะไปอย่างนั้นแหละ พอมีพอใจมันตั้งธงไปอย่างนั้นแล้ว จบ นะครับจบเลย มันจะเริ่มคำพูดมันก็จะเป็นอริกัน แล้วสุดท้ายแล้วก็เถียงไปเถียงไปเถียงไปออกนอกเรื่องนอกเรื่องไปนอกแนวไปเรื่อยๆนะ พยายามเอาชนะกันไงก็หานั่นหานี่ยกนั่นยกนี่มาสิทีนี้ ระหว่างที่เถียงกันออกนอกแนวไปเรื่อยๆเนี่ยเสียเวลาไปเท่าไหร่ในการประพฤติปฏิบัติในการวิเวกหลีกเร้นของตัวเองในการมาเสพคบ นะคำของพระองค์แล้วก็นำแนวทางในการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ใช้เวลาตรงนี้ให้มากเนี่ย นะครับนั่นแหละสำคัญที่สุด อ่ามันถึงจะเกิดประโยชน์กับตัวเองไงอย่างที่บอกว่าถ้าเรามองประโยชน์ตนเป็นสำคัญว่าเราเข้ามาตรงนี้ เพราะอะไร อ่าเพราะอะไร เราจะใช้ประโยชน์จาก สิ่งที่เราศึกษานี้ เพราะจากไปทำอะไรนั่นแหละนะมันจะได้รู้ไงอ่ะบางคนศึกษาเพื่อเรียนเพื่อ ยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อ ได้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็ว่าไปเห็นไหมบางคนบางคนเพื่อหน้าที่การงานบางคนศึกษาในเชิงปรัชญาบางคนศึกษาในเชิง วิชาการวิเคราะห์วิพากษ์เปรียบเทียบนะพลวัตทางสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงกับศาสนา ว่าสังคมในยุคอดีตเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงมาจนถึงปัจจุบันมุมมองกับศาสนาเป็นอย่างไรความเชื่อในศาสนาเป็นอย่างบางคนก็ศึกษาไปแนววิชาการก็มีบางคนก็ศึกษาในเชิงปรัชญาก็มี เหมือนกลุ่มพวกเราเจริญสติที่เราอยู่กันหนาแน่นกันทุกวันนี้ก็เราศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม อ่าพระพุทธเจ้าจะสอนเรื่องอะไรครับอ่าดูแลแม่พ่อ บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเหมือนในเรื่องทิศหก การการพูดอ่าการพูดกับคนอื่นการรักษาศีลการอยู่กับผู้อื่นการใช้จ่ายทรัพย์การรักษาทรัพย์อบายมุขหกสอนหมดเลยนะในเรื่องโลกโลกพระองค์ก็สอน อ่านะครับมันไม่ใช่ว่า เราจะมาสอนเราจะมาเรียนธรรมะเพื่อ สับนู่นสับนั่นสับนี่จำนั่นจำนี่เยอะๆไม่ใช่อันนั้นก็เป็นผู้รู้ผู้เรียนผู้คงแก่เรียนในทางนั้นที่เขาศึกษาในทางนั้นก็ตามเหตุไปแต่กลุ่มพวกเรานี่เป็นฆราวาสเราไม่มีเวลาที่จะไปโอ้โหเอาทุกอย่างมา นั่งท่องอะไรกันไม่ใช่นะครับเราต้องหยิบจับประเด็นนะครับในเนี้ยในการศึกษาโดยเฉพาะเรามารู้อริยสัจสี่เนี่ยเพื่อไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นนั่นคือเป้าหมายของกลุ่มเจริญสติหลักการแค่นี้ นะครับท่านที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรก็ตามแต่ในหลักพุทธวจนะที่เราศึกษาเนี่ย นะครับ ท่านก็มองด้วยความเคารพเราบ้าง นะครับโดยที่ไม่ได้เบียดขับกันก็อยู่ใครอยู่เราถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะเข้ามาฟังที่ผ่านมาแล้วนะครับเออรู้สึกมันโอ้ไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ผ่านไป จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันจะได้ไม่มีจิตอกุศลต่อกันเข้าใจไหมครับแค่นั้นแหละนะพวกเราก็มีแนวทางแค่นี้แหละแล้วทุกคนในนี้ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดหลายเดือนมาเนี้ย เขาอยู่เพราะอะไรล่ะ ถ้าเขาไม่ดีขึ้น ถูกไหม อ่าคนเราจะมานั่งฟังคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับบอกสอนธรรมตลอดเจ็ดเดือนเนี่ย จะมาอยู่ทำเผือกอะไรถูกไหมถ้าเขาไม่ดีขึ้น อ่าคิดแค่นี้ง่ายๆ ชีวิตมันดีขึ้นไงมันถึงมาฟังถึงรู้ถูกไหมครับ เราถึงเข้าใจตนเองมากขึ้นประโยชน์มันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เราต้องพิจารณาเหตุผลเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจอริยสัจสี่เออเหตุเพราะอะไรทำไมถึงมีคนมาฟังอยู่เนืองๆหรือมีคนอยู่กับเรา นะครับ มามาฟังเราเพราะอะไรล่ะ อ่า นะครับเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะ มันมีประโยชน์ มันเห็นประโยชน์ว่าเออการมาฟังการมาฝึกตรงนี้มันได้ประโยชน์ต่างคนต่างก็ได้ประโยชน์ผมเองก็ได้ประโยชน์ กับตัวเองคนอื่นที่มาฟังก็ได้ความรู้ อ่า แล้วก็ได้ความรู้ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยที่ตอบคำถาม ผู้ที่อาจจะคลางแคลงสงสัยในกลุ่มเรา หรืออาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือไม่ได้มีแนวทางเดียวกันก็ลองพิจารณาด้วยใจกว้างๆดูนะครับ อ่า ด้วยใจกว้างๆดูนะเปิดใจกว้างๆดูก็พิจารณาตามหลักธรรมนั่นแหละตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างแล้วก็เป็นมิตรกันหน่อยนะครับหน้าตา เราก็ไม่ได้เคยเจอกันเป็นญาติพี่น้องกันหรอก มีมิตรดีกว่ามีศัตรูนะครับเชื่อผมเถอะผมเป็นคนที่ทำธุรกิจอะไรกับคนมาเยอะพอสมควรแล้วทุกทุกกลุ่มด้วยนะครับตั้งแต่ตลาด ตั้งแต่ <laughs> คนเก็บหนี้เด็กสก๊อยนะพืชพันธุ์สายเขียวแล้วผมก็อยู่มากับทุกคนเห็นเห็นคนทุกชนชั้นว่าง่ายๆทั้งคนรวยคนจน อ่าคนหาเช้ากินค่ำเราเห็นนะครับ เราเปลี่ยนแปลงสภาพบางอย่างของคนทุกคนไม่ได้ แต่เราอยู่กับคนทุกคนได้ไหม ได้ อ่าแต่เราไปเปลี่ยน คนนั้นคนนี้ให้มาแบบเราให้แบบคิดแบบเราไม่ได้หรอก แต่เราสามารถที่จะเข้าใจธรรมชาติของเขาแบบนั้นแล้วอยู่กับธรรมชาติแบบนั้นได้นั่นคือความสามารถของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆขึ้นมาแล้วเกิดความอหังการเกิดความมีตัวตนเกิดฉันเก่งฉันเหนือฉันเลิศแล้วคนอื่นต้องอยู่ใต้อานัตตรงอื่นต้องคิดแบบฉันสิคุณคิดแบบนั้นผิดไม่ใช่ อืม นะครับนั่นแหละหลักการจึงเป็นเช่นนั้นเองนะที่ช่องเจริญสตินะครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเที่ยงยี่สิบสี่นาทีนะครับทุกท่านทุกคน เนาะคุณพี่ต้น นี่แหละผมผมไม่ คือเวลาเวลาทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่หรือหรือหลักการ นะครับถ้าใคร ผมเรียนเรียนสื่อมวลเรียนสื่อสารมวลชนมาด้วยผมเรียนภาษาไทยก็จริงนะครับแต่ผมจะเรียนวิชาโทเขาเรียกมีวิชาโทเนี่ยเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อ่าเกี่ยวกับสื่อสื่อสารมวลชนมาด้วยนะครับเลยรู้ว่าการมีเครือข่าย อ่าการไม่มีศัตรูเนี่ยมันจะดี นะครับเวลาเราทำอะไรไปไหนมันก็ง่าย นะครับอ่ามันก็ง่ายมันมีคนคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ตลอดเหมือนกันธุรกิจเหมือนกันครับก็ต้องมีเครือข่ายธรรมะก็เหมือนกันต้องมีกัลยาณมิตร ไม่ใช่มีศัตรูเรามาตรงนี้เราไม่ใช่จะไปทะเลาะกับใคร เข้าใจไหมครับ อ่าไม่ไม่ไม่ยกตัวอย่างเฉยๆคุณอังเปา ยกตัวอย่างเฉยๆว่า เราจะเห็นในในสังคมว่าแม้แต่วงการธรรมะ ดารานักแสดงการเมืองทะเลาะกันหมด อ่าผมได้ ชี้ไปตรงที่ว่าเราจะทะเลาะกันไปทำไมเหมือนพี่ต้นบอกเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันได้ เราคิดไม่เห็นตรงกันเราก็วางละไปไปบ้างนะครับก็เดินทางใครทางเราเหมือนเราชอบ สีเขียวคุณก็ไปสีเขียวผมชอบสีแดงคุณก็ไปสีแดงคุณชอบสีเหลืองก็ไปสีเหลืองไปนะครับต่างคนต่างก็ชอบในมุมของตัวเอง อืม นะครับก็เลยยกตัวอย่าง ว่า ทำไมเจริญสติถึงไม่ค่อยมีทะเลาะเบาะแว้งเพราะผมจะไม่ยืนอยู่กันในการทะเลาะกันถ้าผมรู้สึกว่าคุยกับคนผู้นี้หรือใครจะคุยกับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรผมก็ไม่คุยนะครับแค่นั้นเองอ่าก็ให้เข้าใจในแบบของเขาไปผมก็เข้าใจในแบบของผมเห็นไหมมันก็จบแล้วผมก็ไม่ต่อความยาวสาวความยืดอะไรก็จบนะจบตรงนั้นนะครับผมพยายามไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งหรือปะทะกับใครเพราะผมเบื่อหน่ายการทะเลาะกัน ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทะเลาะมานะสมัยเรียนเนี่ยมันอัตราเยอะ นะยิ่งเราอ่านหนังสือเยอะด้วยอัตราตัวตนเรายิ่งเยอะไงเวลาคุยกับใครแล้วเขาไม่อ่านแบบเราเราก็เริ่มเริ่มเบียดขับเขาไปอีกว่า เนี่ยไปอ่านหนังสือก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมมองการอ่านหรือการไม่อ่านก็ตามแต่เนี่ยนะครับเราดันไปมีอัตราตัวตนว่าเขาไม่เหมือนเราเขาไม่เป็นแบบเราเนี่ยมันเป็นปัญหา นั่นๆปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละผมเลยเข้าใจนะครับว่า ไม่มีผมเลยลดอัตราตัวตนตรงนั้นมาก็คือ เราถ้ามันไม่ตรงกันจริงๆคุยแล้วไม่เกิดประโยชน์หรือมัน หรือเรารับฟังกันไม่ได้ใน มัน สุดขั้วต่างกันน่ะนะครับเออเอาเดินคนละทางไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะก็ ไม่ไม่คุยกันดีกว่านะครับอืม ใช่ใช่นะครับ เออเนาะคุณอังเปานั่นแหละผมเห็นใครทะเลาะกันเริ่มทะเลาะกันเริ่มดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามกันผมจะข้ามไปเลยเออนิสัยของผมเป็นอย่างนั้นมันมันไม่ชอบคนแตกแยกกันน่ะ <laughs> มันไม่ชอบเห็นใครทะเลาะกันเห็นคนทะเลาะกันแล้วเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นเลย นะแต่ก็ไม่ได้โกรธได้แค้นอะไรเขานะ เออไม่ได้โกรธได้แค้นแต่แต่เราไม่อยากอยู่ในสถานการณ์บรรยากาศแบบนั้นมันรู้สึก กระอักกระอ่วนมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกไม่มีประโยชน์ในชีวิต อืม นะครับมันรู้สึกว่าหาสาระประโยชน์ไม่ได้